่ฉันเมาเต็มทีดีกร่แผสซานกายาขึ้นบ้านโดนเมียด่าม,มามันถามเราว่าแกมาทำไมเอ้าเมียเราคนนี้ก็แปลกแรกแรกก็ดีใจหายเดี๋ยวเนี้ไม่รู้เป็นไงจำกันไม่ได้เวลาเมา ตอนเมาหน้าเปลี่ยนหรือเืียเปลี่ยนหน้าให้เราไม่ไหวต้อง MY child.